สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการเลี่ยมงานเลนส์ แบบใสๆกับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ แกนที่ใช้นะครับจะใช้เป็นแกนหกมิลนะครับ การเลี่ยมเลนเราจะไม่ต้องเปิดบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราจะเข้าแกนกันเลยนะครับ แกนต้องมีความหนากับ กว่าองค์พระนะครับ ก็ไปขัดแกนมาให้ใสให้เรียบเนียนนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าแกนผมจะใช้กระดาษ รองหลังพระสมเด็จนะครับ โดย ให้หลังพระยกขึ้นมานะครับ อ่าเพื่อที่จะได้นะครับ เวลาเราประกบ เลนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พระนะครับต้องไม่ให้สัมผัสกับหน้าเลนนะครับ ไม่งั้น อาจจะเป็นสะพานเชื่อมนะครับ ให้น้ำยาตกลงไปในองค์พระได้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเลนนะครับที่ผมไปแต่งนูนมาแล้วนะครับ เลนนะครับก็จะมีความขยายแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะแต่งเป็นทรงหลังเต่านะครับ อ่าหน้าเลนก็จะเหมือนพวกกล้องนะครับ จะมีความนูนนะครับ การเดินน้ำยานะครับของผมจะใช้ หนังยางรัดไว้ตรงกลางนะครับ หาแผ่นนะครับมาลองด้านหลังองค์พระนะครับ แล้วก็เสียบสองใบมีดนะครับ อาจจะเป็นวิธีนะครับ การใช้พู่กันแต้มนะครับ น้ำยานะครับ น้ำยาก็จะ วิ่งไต่ขอบไปเลยนะครับ โดยไม่ตกลงไปนะครับ โดนองค์พระนะครับ เพราะว่านะครับเลนเราจะเหลือพื้นที่น้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยานะครับ เต็มเร็วเต็มไวนะครับ เราจะได้เดินน้ำยาง่ายนะครับ แล้วก็จะมาเสียเวลา ตอนแต่งเลนนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เราจะได้เดินน้ำยาง่ายๆนะครับ ด้านหน้าเดินได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าจะไม่มีการดันของอากาศนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราต้องค่อยๆเติมนะครับ ให้ อ่ามาจบที่ด้านบนนะครับ โดยที่ให้น้ำยานะครับ อ่าอย่าเพิ่งชนกันนะครับ แต่อันนี้นะครับ อ่าด้วยความที่ อ่าพื้นที่นะครับของการเดินน้ำยานะครับ ข้างเลนนะครับเหลือน้อยนะครับทำให้น้ำยาชนกันเร็วนะครับ แล้วก็เดือดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ แต้มนะครับ ตรงบริเวณที่จุดเดือดนะครับ มุมขวาบนนี้นะครับ อ่า ก็เติมไปจนเต็มนะครับ ก็ ใช้ได้ผลไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้แคมหนีบสองตัวนะครับ อันนั้นผมได้ข้ามช็อตไปนะครับ ก็เลยทำมาเป็นแนวทางให้ชมเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปการ ทำงานเลนอย่างละเอียดลงไว้บ่อยมากนะครับ ดูนะครับ ขนาดผม ใช้กอวิดีโอนะครับ ยังเลื่อยยากนะครับ งานเลนก็เลยมีความแพงขึ้นนะครับ ก็องค์นี้นะครับ มีความหนาทั้งหมดประมาณนะครับสิบกว่ามิลได้นะครับ แกนกลางหกมิลนะครับ ฝาหน้าสี่มิล ฝาหลัง สองจุดห้า มิลนะครับ ก็ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ อ่า หลังจากที่เราเลื่อยออกมาแล้วนะครับ ก็จะมา mark นะครับ ศูนย์กลางขององค์พระนะครับ แล้วก็ แต่งตะไบให้ slope นะครับ โดยลด อ่า จากขอบข้างนะครับ แทงขึ้นมานะครับ ให้ด้านบนนะครับ ดูเป็นโค้งสไลด์ลง เรียบลงมานะครับผม อ่า อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ สำหรับ ผู้ที่ไม่มีเครื่องเจียนะครับ แต่ถ้าใช้เครื่องเจียนะครับ ก็จะ นำเข้าเจียได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตในการแทงตะไบให้ชมเฉยๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ใช้ เวลานะครับ พอสมควรเลยนะครับ กว่าจะแต่งให้ได้ อ่า เป็นทรงหลังเต่านะครับ แล้วก็เก็บความหนานะครับ จาก ขอบข้างนะครับ ผม อันนี้ผมใช้ตะไบตัวเดียวนะครับ จะใช้เป็นตัวหกนิ้วนะครับ อ่า ก็ดู สัดส่วนนะครับ ให้ balance กันนะครับ ทั่วองค์นะครับ พอเก็บหน้าเลนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเหลาหูบัวนะครับ แล้วก็จะมาเก็บด้วยกระดาษทรายทั้งหมดเลยนะครับ โดยรอบองค์เลย ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ จะไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ส่วนด้านหน้านี่นะครับ ก่อนนำไปปัดเงานะครับ เก็บกระดาษทรายให้เรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ไม่ให้มีรอยตะไบเลยนะครับ จากนั้นก็ไปปัดเงาตามปกตินะครับ พอเก็บกระดาษทรายได้เรียบเนียนแล้วนะครับ แล้วก็นำไปล้างนะครับกับซันไลต์นะครับ กำจัดคราบไขปลาวาฬนะครับ หรือใช้สเตย์คลีนก็ จะกำจัดคราบไขปลาวาฬได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่า งานอันนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นออกมาแล้วนะครับ ก็ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้กับ ช่างเลี่ยมพระมือใหม่ได้นะครับผม อ่า ถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก อ่า กดติดตามไว้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมการเจาะ รูห่วงให้ตรงนะครับ การเจาะรูห่วงนี่ก็ เป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ในการเลี่ยมพระของเรานะครับ หาก ทำขั้นตอนมาทุกอย่างดีแล้วนะครับ เจาะรูห่วงเบี้ยวนี่แย่เลยนะครับผม อ่า ก็จะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็ก่อนแทงนะครับ เจาะรูห่วงนะครับ เราก็จะมาใช้เหล็กแหลมนะครับ แทงนำร่องไปก่อนนะครับ ก็ อ่า องค์นี้นะครับ จะเป็นงานธรรมดานะครับ ไม่ใช่งานเลนนะครับ ก็จะมีความบางกว่านะครับ มีฝาหน้าฝาหลังนะครับ แค่หนึ่งมิลนะครับ จะเป็นฝาโป่งนะครับ แต่งานเลนนะครับ ฝาหน้าฝาหลังนี่ใช้ อ่า เป็นเลนหนาๆเลยนะครับ อ่า เราก็จะมาใช้เหล็กแหลมนะครับ มาร์กตรงจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ แล้วก็เจาะลงไป อันนี้มีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ เจาะเข้าไปลึกนิดนึงนะครับ เวลาเรานำสว่านมาเจาะนะครับ หัวสว่านจะได้ยึดเกาะนะครับ สว่านจะได้ไม่ลื่นและไม่ดิ้นนะครับ เพราะว่าผมจะมาเจาะรูห่วงทีหลังนะครับ สาเหตุที่ว่านะครับ ถ้าเกิดเจาะก่อนนะครับ ตอนไปขัดไขปลาวาฬนะครับ คราบไข่ปลาวาฬจะเข้าไปติดในรูห่วงเยอะนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดได้ยากนะครับ การเจาะรูห่วงก็จะตั้งดอกสว่านให้ตรงๆนะครับ รูห่วงของเราจะได้ไม่เบี้ยวนะครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ